ครับผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์แสนกล้าครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเกื้อครับ อยู่โรงเรียนบ้านรางมูกครับ อนุบาลสามครับ แม่น้องเกื้อเป็นผู้หญิงที่ใจดีที่สุด แม่คุณแม่น้องเกื้อตอนที่น้องเกื้อร้องไห้แม่คอยปลอบน้องเกื้อให้น้องเกื้อเป็นอดทนและเป็นเด็กดีทำกับข้าวอะไรมากเลยครับ เกื้อสัญญาว่าจะตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของคุณแม่ ขึ้นน้องเกื้อจะดูแลคุณแม่ครับ คุณแม่ที่สุดที่ในสุดในโลกเลย
ค่ะ หนูชื่อน้องเกลนะคะ มาจากโรงเรียนมางมูค่ะ หนูอยู่ชั้นอนุบาลสองค่ะ อยากมีเรื่องอยากบอกคน อยากบอกคุณแม่ค่ะ แม่เป็นผู้หญิงแม่เป็นผู้หญิงที่ใจดีมาก ทำกับข้าวอร่อยชอบพาหนูไปกินไอติม ไปแล้วไปเที่ยวชีที่ขนวดสนุก เชียร์ ชีช่วยพาสวยๆหนูสัญญาว่า เมื่อหนูโตขึ้น หนูดูแลคุณแม่ หนูตั้งใจเรียน ขอสุขภาพให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆรักแม่นะคะ
บ๊ายบาย
ไป ขึ้นดูแม่ดูแลแม่ครับ ผมรักแม่ที่สุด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 รักแม่
สวัสดีครับ เอลรักแม่เอิญครับ